พี่น้องพ่อใหญ่เสือนี่มาให้ซื้อจักรยานมาให้แม่ใหญ่ก็เลยสิแกะได้บาดเฮ้ยจักรยานจักรยาน เออ แกะยากอยู่ได้ ว้า แต่ว่าอันมากก้อนอื่นมันกะตาพี่น้องมาหอดก้อนนี่ตาพี่น้องเห็นตาบ่คุณ <laughs> ตามัน เอ๊ะ อะไรก้อนละบาดนี่ นั่นได้ตามันพี่น้องได้ตามันเด้อ แล้ว เว้ย ไว้ออกแนวได้ล่ะ เอาออกแนวได้ล่ะ เอ้ยแห้นมันมาแล้วแห้นมันพี่น้องแห้น ตัวออกพร้อมกันกับตัวมันเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันก็มัดใช่กันปานข้าวต้มมัดเอาละเว้ย แล้วใส่เสียดแนวได้ล่ะพอ โอ้อ่านมาพี่น้องเอาอ่านไป อ่านมันออกมาแล้วเอาไปเก็บไปก่อน ไอ้ยา โอ้ย โอ้ย โอ้โอ้โอ้ช่วยช่วยไงอยู่ ถึงยังแล้วบุญน่ะเจ็บเลยเล่าก็ได้ลวดพี่น้องลวด
아니
นั่นนี่ ได้แผลอยู่หัวเข่าอยู่ขาสองขาของยายหนึ่งพี่น้อง พอใหญ่ได้แผลบักใหญ่ได้สองอันปุ่น แล้วตั้งได้ล่ะ มันเป็นแบบอัน อันนั่นได้พี่น้องมันเป็นแบบยืดได้หดได้นะแม่ มันแบบพับได้นะแม่อึ๊บจะสิแม่เออมันพับได้ อึ๊บ มันพับได้จะสิ จังได้ล่ะ อึ๊บมันติล็อกมัน แล้วก็เนาะ
네, I think it's correct.
โอ้ยเนาะ อึ๊บเออ ใส่อ่านบัดนี้ มันหยังมันน่ะโอ้ยคู่มือบ่ทันแล้วคู่มือ มันใหญ่เฮ็ดไปก่อนแล้ว อ่าน เออ โอ้อ่านใช่พี่น้องเอ้ยใครเนี่ยว่าเป็นลูกสร้างอยู่ ถ้าไปได้หน่อยก็สอบจักรยานนี่ล่ะ มอเตอร์ไซค์กับจักรยานซอยพ่อกับแม่อยู่ โอ้ยมีไฟวิบแวบข้างหลัง นี่ ใส่อ่านแต่ว่าไม่ง่ายมักแบบว่าใช้อ่านเด้
Right.
เป็นไงมักแบบจังสี อันนี้ก็สิแนวล็อกมันเนาะ ล็อกซ้ำได้ล่ะ เออ ได้แล้วโอ้ยพ่อใหญ่แล้วเก่งพ่อใหญ่แล้วเก่ง แกะอุปกรณ์มันแล้วบัด ได้ จักเป็นเด็กหน่อยสอมรถ จักรยานมอเตอร์ไซค์ซอยพอกับเมียพี่น้อง เป็นร้านซ่อมแม่ จักเป็นเด็กหน่อย
No, may I?
ไม่อยาก
May be strong, may I?
ปวดหลังแล้วพี่น้องอ้าย
May.
We need to fix. ว้า แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยได้ขี่แล้วแบบจักรยาน
Check the brakes. Your
You have to shut.
cell phone,
อู้
cell phone holder, honey.
อืม ยาคูสักหน่อยไหมคะ สาวยาคูเอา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 
Maybe you should fix it something. Uh, there's a screwdriver.
เด้
You have, you know, the, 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 the yeah, there.
โอ้ยเดี๋ยวไฟถ่ายไปน้อง
Yeah, let it go.
ว้าว อ้าฮ่าฮ่า โอ้ย แม่ยายสิพาไปเที่ยวเกาหลีนะพี่น้องเอ้ย อยากคูสักหน่อยไหมคะ ขี่รถมาแข็งสิพาชิมขี่เชลได้บ่านี่ เอ้ยหมักหมากไหมคะหมักหมากไหมคะ พ่อใหญ่ชอดไทยบ่
<laughs> It's too small.
อ้า เด้
Honey, it's too small for, you know, both of us.
โอ้ยอันนี้ก็เบี้ยวๆพี่น้องเอ้ยกระตากระโซ่สีเบี้ยวๆอ่อนอ่อนแต่แหละแต่แหละอยู่มันสิรอดมาบุ ไปค่ะไปค่ะบ๊ายบาย เบ้ฮันเด้ Thank you.